สบายดีเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะเราจะมาใส่คำสั่ง motion เนาะเพื่อเคลื่อนย้ายหรือหมุนตัวละครเนาะเบื้องต้นต้องไปนำเอาตัวละครอ,ออกมาก่อนเนาะ,ะตัวยางาเราเลือกเอาโตัวเจียเนาะมันจะเคลื่อนไหวแบบนี้เนาะหลังจากนั้นเนาะซีไปเลือก b a c k กร o ว n ์โดยการเข้าทีที้เนาะ b a c k d อ o p แล้วก็เลือกแบล็กเก้าที่เขาต้องการเนาะยังเลือกตัวนี้เนาะวิกส์เฮาเนาสังเกตเห็นว่าจะมีตัวเจียครับพื้นหลังเนาะกรณะนี่เขาต้องการหมุนเนาะเขาสามารถมาปรับที่นี้ได้เลยเนาะตัี้เป็น90องศาคนนี้เขาต้องการหมุนเป็น40เสาก็สามารถปรับ ต้อนสิบเอาเขียนเอาเลยก็ได้เนาะแล้วตัวนี้เป็นหมุนอยู่ในม,ม,มุมสี่สิบองศาเนาะจะหมุนประมาณนี้เนาะหลังจากที่เขาหมุนแล้วเนาะเขาจะสามารถบันทึกไว้ก่อนก็นได้เนาะที่อรียกว่าหมุนเนาะ มุน40องศาเอาเสียจไปเนอะต่อไปเนอะคือเขาจะมุนจากจากสายหาคัวเนอะด้วยมุมศ5องศาเนอะตัวนี้เขาก็เอามัน ตั้งปกติกันเนาะจะเป็นมุมเก้าสิบวันนี้ถ้ากริลี่เขาต้องการให้มันหมุนเนาะก็ะคือเขาต้องไปเข้าคำสั่งอีเว้ event นเนาะแล้วเลือกเอาเว้นคลิกเนาหลังจากนั้นจะไปเอาคำสั่งของโฟลเวอร์เราเพื่อให้มันหมุนเนาะ แล้วไปเข่าที motion เนาะแล้วจะมาเลือกตัวนี้เนาะ turn อ่า15เนาะ15ทิกีหมุนเยอนะ15องศาเนาะอ่าทิศทางการหมุนเนาะทิศทางการหมุนจะเซ็ตตัวนี้เนาะอ่าเซตโรเล listen s t y เนาะซ้ายหาขวา หลังจากนั่นเขาแกไปทำการคลิกเนาะมันจะหมุนแบบนี้เนาะหรือ,อต้องการมะเปลี่ยนท่าทางเนาะก็สามารถเข้าลุกได้เนาะในคัสตอมเลยเนาะตัวนี้คือ,อ,อที่การหมุนเนาะ อหลัเจาที่แล้วนะจะบันทึกไว้ก่อนเนาะที่จะหมุนเนะม็นอ่านะสายห่หัวนะ น้องเรกจะเที่ยวเซฟแล้วนะเก๋แต่นี่นะถ้าเขาต้องการนะ้องเขาะสามารถลบโดยาการคลิกเมาส์แล้วลากมาไว้ที่โค้ดเนาะมันจะหายไปเลยตัวที่สามนะ้องคือการการหมุนอ้อมตัวเนาะตัวนี้คือที่เดนเนะ้องเขาจะเข้าอยู่เทอ่ออีเวนต์เ็นคลิกเนาะเลือกคำสั่ง โฟลเวอร์แล้วมาเลือกมูชันมูชันเนาะขึ้นไวอยู่15องศาเก่านะเลือกทิศทางการหมุนเนาะ อ่า ...Set r โรลิ i ันสไตล์ตัวนี้จะเป็นออร่าเนาะเครื่องที่อ้อมตัวเองเนาะแล้วเสียวยาทางใส่เนาะแล้วลองคลิกลินมึงเนานะเนาะมันจะหมุนอ้อมตัวมันเองเนาะแต่ทำใบโพดมก็สามารถใส่เวลาได้เนาะะเครื่องเจาเวลาอยู่ เอาเวลาใช่เนาะให้มันซาลงศูนย์จุดหนึ่งเนาะถ้าเลือกเอาเป็นศูนย์จุดหนึ่งเนะาะคอมไว้ก็จะประมาณนี้เนาะมันก็จะหมุน้อมตัวเองแบบนี้เนาะไปเรืนะ่อยๆเนาะถ้ากอลลีต้องการยึดก็คือกดที่ปุ่มสีแดงทำการยึดเนาะ chào thì hơi lâu cái mà thử vậy à, nó phải là xếp cái cầu à, thì mình sắm lắp càn mùn ôm nó về nó bay nó เราจะให้มันเคลื่อนที่เป็นหูบวงมนเนาะมุนเป็นวงมนเนาะตอนนี้เราผูต้องการก็ลบนอะด้วยกันจับมาวางไว้ที่โคดมันจะหายไปเลยเนาะเลือกโคดใหม่ขึ้นมานะเนาะแล้วไปเลือกปุ่ม control อ,อเอา forever ต่อมาจะเอา m o v เนาเคลื่อนย้ายม o ฟ e เอาก้าวเดียวเนาะแล้วก็มาเคลื่อนย้ายเนาะทีนี้ไปเอาหนึ่งองศานำมันเท่ากับเปเบิงนะ้งเนาะมาวิธีการหมุนเนาะจะหมุนอยู่ หนึ่งองศาจะซ่าซ่าเหมือนนี้เนาะถ้ากรณีเขาต้องการให้มันเเคลื่อนทีหรือเปลี่ยนหูปแบบเนาะจะเอาเน็กคัสตอมใส่เราจะนั่นคลิกลิมน์มึงเนาะมันจะไวพวูดเนาะเกิดเอาปับมันซ่าลง จะเอาความใบเป็น0.1นยนึ่เนาะมันจะค่อยมุนมุนอ้อมเป็นลักษณะการเคลื่อนทีของหูบงมนเนาะเนาะสำหรับวิธีการมุนทั้ง3หรือ4แบบเนาะก็แบบมีเพียงเท่านี้เนาะจะมีการมุน ตามองศาเนาะล้วก็จะมีการเคลื่อนย้ายจาก้ส้หาขวาแล้วก็เคลื่อนย้ายเป็นหูบวงวนโดยมุนอ้อมอตัวเองนะเ็จะมีเพียงเท่านี้เนาะเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะขอ,ขอบคบใจ